Hello เซฮายค่ะ สบายดีทุกคนจ้า ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง ຈ໋ອກກີ້ວີເວີ เจ้า กินข้าวสวยมาแล้วเติมพลัง ทุกคนกินข้าวสวยกันแล้วหรือยัง กินข้าวสวยกันแล้วหรือยังทุกคน อะยองนี่จอกน้ำเจ้าอ่ะ ลอนผมมาเวียกปกติ เดี๋ยวนี้เป็นสาวลอนเลยทุกคน ตะกี้เป็นสาวยืดเนาะ ยืดผมตลอด มันตลอดแบบประมาณปีหนึ่งสองปียืดเนาะ จนกระทั่งแบบว่า จนกระทั่งแบบว่า เออ ไปยืดครั้งนี้คือก็ได้ยืดผมให้บ่ตาย เพราะว่าตอนนั้นมันถูกช่วงหนาวหนาวทุกคน หนาวให้หนาวอะ ทั้งหนาวทั้งฝนทั้งลมหั้นนะ หนาวจนบ่ให้ว่าแล้วบัดนี้ก็จะมารีดผมหั้นนะ เพื่อจะให้มันตาย และก็เจ้าแบบว่าบ่ได้ตั้งใจรีดนะ ว่าง่ายๆว่ามันหนาวแล้วมือก็เจ้าเย็น เขาก็เลยแบบว่าเอออาศัยมาลิ้นหัวเขาแล้วก็รีดไปจับไปซื่อหั้นนะทุกคน เบิ่งท่ารีดนี่ก็ออก ปกติคนเรามารีดมันจะแบบจับปึ๊บเนาะ จับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็รีดเน้นลงมา อันนี้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ปานว่าตัดเอาอิหยังประมาณนั้น แต่ละเทื่อมาเวียก็แต่งหน้าเบาๆ มีหยังทาก็ทาครีมรองพื้น ทาแป้ง แต้มคิ้ว คิ้วนี่ก็เกือบว่า เกือบว่าธรรมชาติขนาดละ ทุกคนรู้สึกว่าปวดบ่ได้ตลอด หรือว่าก้ามหน้าสิใหญ่ออกวะ รู้สึกว่าจั่งซั้นใด แบบว่าปวดบ่นี้เนาะ ปวดปวดปวดบ่นี้แบบกินก็ปวดบ่กินก็ปวดเนาะทุกคน มันเฮ็ดกล้ามหน้าใหญ่ออกจัง หนาว กินน้ำเย็นแล้วก็หนาว อ่า มื้อนี้มาเบิ่ง มาเบิ่งคนแมตรห้าสิบ ອາກາดหนาวต้องทาลิปมันตลอด ไม่ลิปมันทุกคน มันเป็นคล้ายๆกับลิปกลอสนะ อืม ถ้าว่ามันเลยมันก็บ่มีสีนะ แบบเป็นลิปกลอสแล้วก็พร้อมสีในแท่งเดียว ปากเราจึงอิ่มฉ่ำ ยามหนาวเฮ็ดปากแตกบ่ได้นะทุกคนเนาะ คือฮอดสมัยยังน้อยบ่ สมัยยังน้อยคือเลียเนาะ เลียปากทางเทิงนี่เนาะ โอ๊ย แตกหมด เวอแดงหมด แต่ว่ามันขี้มูกเนาะทุกคนเป็นบ่ ขี้มูกน้อยแล้วก็เช็ด อ่า ตรวจแบบนี้แล้วก็ อู้ย บ่ให้ว่าหน้าแตกหน้าหยัง ประมาณนั้น โอเคจ้ะทุกคน ขอตัวลาไปก่อนเด้อ มาเพื่อให้ทุกคนคิดฮอดคิดถึงกันซื่อๆเนาะ เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิป เมื่อวานนี้ก็ลาพักหมดมื้อแหละ บ่ได้มาเวียก อยู่บ้านนอนเบิ่งซีรีส์ โอเคจ้ะ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ไปก่อน บ๊ายบาย.